เมื่อคืน สอบอารมณ์ รวมที่เข้าคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันปฏิบัติธรรมออนไลน์ รุ่นที่สี่ แล้วก็รู้สึกว่าเออมีรุ่นนี้ดีจังเลย นะก้าวหน้า รวดเร็วดี นะ โดยรวมนะ บางคนก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นเขาคนอาจจะเร็วกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่พื้นฐานนะแต่ว่าพูด ว่าโดยรวมแล้วถือว่า มีความภาคเพียรกันดี รู้สึกตัวต่อเนื่องกันดีอย่างนี้เป็นต้น นะ พระใหม่เราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ นะพยายามฝึกรู้สึกตัว ในคำว่ารู้สึกตัวเนี่ยคืออย่าไป อย่าไปสร้างอารมณ์ อะไรขึ้นมาอย่างเช่น นะบางคนบอกว่าพอ หงุดหงิดขึ้นมาก็ไปคิดเรื่องอื่นไงนะ คิดเรื่องธรรมชาติอย่างอื่นมันก็เลย เลิกหงุดหงิดอันนี้แปลว่าไป หลีกหนีอารมณ์นะไปวิ่งหนีความจริงอ่ะ มันเวลาเราพูดถึงเรื่องของธรรมะเนี่ยอย่าไปนึกถึงธรรมะในหนังสือธรรมะนะ ไอ้นั้นมันแค่ชื่อธรรมะ ไอ้ตัวธรรมะของจริงคือตัวธรรมชาติของกายของใจ นะ อย่างเช่นถ้าจิตมันหงุดหงิดเงี้ย นะก็ดูเข้าไปตรงๆแค่นั้นเอง เรากำลังศึกษาเรื่องธรรมชาติของพฤติกรรมของจิตอยู่ตอนนี้นะ อ๋อจิตหงุดหงิดหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็อย่าไป ดึงยาวไปหาว่า หงุดหงิดเพราะอะไร ใครทำให้หงุดหงิดไม่ต้องเอาแค่รู้ว่าจิตหงุดหงิดพอแล้ว นะมันเบื่อมันหงุดหงิดมันรำคาญนะยิ่ง ยิ่งบวชใหม่ๆเนี่ยยิ่งน่ารำคาญนะสังเกตไหมแค่ห่มผ้าอย่างเดียวก็น่ารำคาญนะ นะบางทีก็หงุดหงิดกับตัวเอง แล้วก็หลุดห่มแล้วก็หลุด เดินมิถบาจูก็หลุดกลางทางก็ต้องไปยืนห่มกันใหม่อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวก็ฝาบาทร่วงอย่างเงี้ย นี่เป็นเรื่องปกติของทุกรุ่นนะ บางรุ่นนี่ไม่ใช่แค่ฝาบาทแต่บาทหลุดออกจากสลกบาท <laughs> ข้าวกระจายก็มี นะบางรุ่นเป็นอย่างนั้น นะ เราทำไงไม่ทำยังไงก็ดูใจตัวเองอ๋อใจมันเป็นยังไงมันอายเขา มันรู้สึกอายเงี้ยอายก็รู้ว่าอายแค่นั้นนะ ไม่ไม่เอาผิดไม่เอาถูกกับการฝึกดูตัวเองนะ นะเขินก็รู้ว่าเขินเงี้ยนะ รับรู้ตรงๆนะ ตั้งแต่ตื่นยันหลับนะ นะตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินเสียงะระฆังนะรู้สึกตัวก่อน มันงัวเงียมันไม่อยากจะลุกมันฝืนใจอ่ะรู้สึกถึงอาการที่มันฝืนใจนั้นอ่ะ ลุกไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบท่าอะไรก็แล้วแต่ นะพยายามทำความรู้สึกตัวอย่างเงี้ยให้มันต่อเนื่องเนืองๆไป นะ ทำไปสักระยะหนึ่งนะสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มคล่องขึ้นมาแล้วทีนี้ อย่าใจร้อนนะ มันไม่มีทางที่จะ สำเร็จรวดเร็วอะไรขนาดนั้นยกเว้นว่าเรามีพื้นฐานมาดีแล้วอย่างนี้ นะ คนใจร้อนไป นั่งสมาธิมาสองวันสามวันแล้วไม่สงบสักทีไม่มีทาง ใจเย็นนะ ทั้งชาติไม่เคยสงบเลยอยู่ๆจะให้มาสงบได้เลยสองสามวันไม่มีทางได้ นะ ค่อยๆใจเย็นๆนะเวลาเราหัดเขียน กอไก่ขอไข่ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนก็จะเขียนถูกนะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเอถึงแซดอย่างเงี้ย นะมาหัดสะกดหัดมาผสมคำ นะแม่ กกแม่กงแม่กลมแม่เกยอะไรก็แล้วแต่ สมัยก่อนนะตอนเด็กๆเดี๋ยวนี้ต้องมาสนใจไปแล้วมันจะแม่ไหน นะจะแม่อะไรกวาดสายตาปุ๊บอ่านออกเลย นะ ไม่ต้องมาสนใจหลักไวยากรณ์อะไรทั้งนั้นนะนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดความชำนาญขึ้นมาแล้วแค่นั้นเอง ในการภาวนานี่ก็เหมือนกันใหม่ๆก็ยังงงไปหมด นะพอใจเป็นอกุศลขึ้นมาเนี่ยใจไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยนะมัน คิดแต่เรื่องโกรธหงุดหงิดลามกจกกระเปรตอะไรเดี๋ยวมันจะโผล่มาเป็นแถวในเวลาเราปฏิบัติใหม่ๆนะ เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ นะยิ่งบวชใหม่ๆนี่เคร่งครัดกันดีใช่ไหมล่ะกลัวจะอาบัติข้อโน้นกลัวจะผิดข้อนี้นึง นะเกรงไปหมด นะ ก็รับรู้อาการของใจเข้าไปตรงๆ อะไรที่เป็นเรื่องที่ผิดวินัยก็อย่าไปทำแค่นั้นพยายามศึกษาเรียนรู้ไป ทำความเข้าใจ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เขา ธรรมชาติเขาทำงาน นะเฝ้าสังเกตดูไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายอะไรกับเขา นะ อย่าไปปรับไปแก้อะไรทั้งนั้นนะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะ เพราะมันแก้ผิดที่นะ นะ มันจะแก้แก้ที่ไหนแก้ที่ต้นเหตุอย่าไปแก้ที่ตัวผลแค่นั้นแหละ นะ มันหลายคำถามหลายคนก็จะมักจะถามว่า ทำไมถึงจะสงบได้เร็วกว่านี้ทำยังไงถึงจะรู้สึกตัวได้เร็วกว่านี้ ได้มากกว่านี้ มันทำไม่ได้ทั้งนั้นแหละถ้าทำได้มันก็ทำมันไปแล้ว นะตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือสร้างเหตุปัจจัย นะคือเพียรรู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะ ทำบ่อยๆเข้าเดี๋ยวต่อไปมันจะค่อยรู้สึกตัวได้มากขึ้นเองโดยอัตโนมัติแล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องรู้สึกตัว ทั้งวี่ทั้งวันไม่จำเป็น รู้บ้างเผลอบ้างรู้บ้างเผลอบ้าง บางวันอาจจะฟุ้งซ่านทั้งวัน นะ วิตกกังวลอะไรก็ไม่รู้ทั้งวันอ่ะบางวันก็สงบทั้งวันบางทีเป็นอย่างนั้นนะ มันจะแสดงให้เราเห็นว่ามันไม่เที่ยงนะ อย่าไปเอาอะไรกับมันนะ ยึดถือไว้ไม่ได้นะไม่ใช่ของเรานะเนี่ยมันจะค่อยๆสอนเราเองในตัวธรรมชาติ อันนี้ธรรมะของจริง นะ ไปยึดเรื่องไหนมากกับทุกเรื่องนั้นมากนะสังเกตดูเถอะ นะ อย่างเช่น นะเรายึดถือเรื่องของลูกอย่างเงี้ยนะใครที่มีลูกแล้วมาบวชเนี่ยนะ เป็นห่วงลูกคนเป็นห่วงหลานอย่างเงี้ยนะ นี่หลานป่วยนี่นะ วิตกกังวลกับหลานถามว่าทำไมถึงไปทุกข์กับหลานก็เพราะรักหลานนะแค่นั้นเอง หลานคนไหนรักมากก็ทุกข์กับมันมากหลานคนไหนรักน้อยก็ทุกข์กับมันน้อยแค่นั้น นะ มันไปสังเกตดูใจตัวเองเนี่ยอยู่บ่อยๆมันก็จะเข้าใจขึ้นมาเองว่าอ๋อความทุกข์มันเกิดจากความคิด เกิดจากความยึดถือ แม้กระทั่งสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะ ไอ้ความรู้สึกเขินอายทั้งหลายที่เกิดขึ้น มันก็เกิดจากความที่ยึดถือในตัวตนนั่นแหละ รู้สึกเสียฟอร์มรู้สึกเสียหน้าอะไรเงี้ยนะ นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนั้นถ้ามันไม่ยึดถือก็จะรู้สึกเป็นเรื่องปกติ ใครก็เป็นได้ใครก็ผิดพลาดได้เนี่ยเรื่องธรรมดา นะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร อะไรที่ไม่คุ้นชินมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาของมันที่จะต้องผิดพลาดอย่างนี้เป็นต้น เฟอะฟะเบอะบะอะไรไปตามเรื่องของมันนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ยอมรับมันแค่นั้นเอง นะโดยเฉพาะตอนบิณฑบาตนี่ดีนักแลเวลาเรา กำหนดรู้นี่ไงเดินบิณฑบาตก็เหมือนกับการเดินจงกรม ใช่ไหมเท้าสัมผัสพื้นเหยียบกรวดเจ็บ นะรู้ถึงอาการเจ็บนั้นนะ คอยระมัดระวังนะที่พระพุทธเจ้าสอนให้ก้มมอง นะไปชั่วแอกนะ อย่าไปหันซ้ายหันขวาล็อกแรก นะโดยเฉพาะ การบิณฑบาตบนถนนหนทางเนี่ยบางทีมันมีเศษแก้วเศษขวดอะไรแตกอยู่อย่างเงี้ยนะ มันก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจากการเดินบิณฑบาต นะ ในการสำรวมสายตาความระมัดระวังเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรามีสติขึ้นมานะรู้สึกตัวไปนะเดินบิณฑบาตก็รู้สึกตัวไป นะเจ็บเท้าก็รู้สึกตัวไปแค่นั้นเองเจ็บอยู่ที่ไหนเจ็บอยู่ที่เท้า หรือเจ็บอยู่ที่ใจอะไรเงี้ยนะไปสังเกตดู นะ กลับมาจากบิณฑบาตแล้วอ่า ถ้าผ้าจีวรมันเปียกก็พึ่งนะที่ยังมีราวผ้าอยู่ข้างหลังหอฉันนั่นนะ ขึงไว้ยาวอยู่ข้างหลังเอาไปพึ่งให้มันแห้ง อย่าไปหมักเอาไว้อย่างเงี้ยนะ เอาถึงเวลาฉันก็ใกล้จะฉันก็ห่มผ้าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็กลับมาจากบิณฑบาตก็หยิบไม้กวาดกันหน่อยนะกวาดใบไม้กวาดไปรู้สึกตัวไปอย่างเงี้ย นะพระเต็มวัดเนี่ยวัดเรานี่เยอะกว่าวัดอื่นเยอะตอนนี้นะ นะ ทางวัดเจ้าหน้าตำบลก็มีอยู่ไม่กี่องค์นะตอนนี้ นะ ถ้าวัดรกแล้วมันก็ดูแปลกๆนะหน้าหอฉันใบไม้ร่วงบางคนบางทีก็ไม่มีใครสนใจ นะ ตามถนนหนทางเนี่ยกลับมาจากบิณฑบาตเนี่ยหยิบไม้กวาดเนี่ยปกติเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ นะกวาดใบไม้ นะอย่างน้อยก็ญาติโยมมาตักบาตรทำบุญตอนเช้าก็เห็นว่าเออวัดสะอาด พระ อยู่กันตาเป็นกอบเนี่ยนะ อยู่กันเป็นขโยงเนี่ยแต่วัดรกเนี่ยนะเขาก็จะ ตำหนิติติงเอาได้เอ๊ะทำไมพระขี้เกียจจังก็จะเป็นอย่างนั้น นะ มันก็ช่วยกันอะไรที่เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ ตัวเองที่จะมันจะเป็นเรื่องของการฝึกสตินะไอ้ประเภทกลับมาพวกกับมานั่งคุยกันมันไม่มีประโยชน์สาระอะไรทำให้ฟุ้งซ่าน เวลานั่งสมาธิก็ไม่สงบทีนี้ นะมันไอ้ความฟุ้งซ่านเกิดจากการคุยกันมาก แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น ต่างคนต่างอยู่ นะ เวลาไหนที่พระพี่เลี้ยงพาปฏิบัติไปปฏิบัติเวลาไหนที่ต้องเรียนธรรมวินัยเรียนไปที่เหลือนะ นะธรรมะของจริงอยู่ข้างในนี่อยู่ที่กายที่ใจตัวเอง นะไม่ได้อยู่ข้างนอก นะ อาจจะไม่รู้จักศัพท์แสงอะไรฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรก็ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปเดี๋ยวก็จะค่อยๆเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง นะ ค่อยๆฝึกไปแค่นั้นแหละ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะ มันเอาให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะจากการมาบวชอยู่วัดเนี่ยเรามีเวลาแค่สิบห้าวันเวลามันไม่ได้มากมายอะไรนักหนา สำหรับการภาวนานะแต่ว่ามันจะเป็นการฝึกทักษะที่ดีต่อการที่เราจะเอาไปใช้ กับชีวิตประจำวันของเราเพราะอะไรเพราะว่า อนาคตยังต้องเจออะไรอีกเพียบนะ จะต้องพลัดพรากจากบุคคลเป็นที่รักจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยคือยังไงเราก็หนีตัวสัจธรรมไม่พ้น นะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างเนี่ยอย่างตอนนี้เราจะได้ยินข่าวเรื่องของ กรณีที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน เรื่องของพุทธคุณเนี่ย พระเครื่องนี่มีพุทธคุณที่จะปกปักรักษาได้ไหมอะไรเงี้ยนะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน นะ พุทธคุณที่จริงแล้วเนี่ยท่านเน้นไปที่คุณของพระรัตนตรัยที่ได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว นะมีคุณตรงไหนมีคุณตรงที่ว่าท่านพัฒนาตัวเอง นะจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไปให้กลายเป็นสัมมาสัมพุทธะได้อย่างเงี้ย จากมนุษย์ธรรมดาทั่วไปให้กลายเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอริยสงฆ์ขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะ นะ นั่นคือคุณของแท้นะส่วนการที่จะไปปลุกเสกเลขยันต์แล้วมีพุทธคุณคอยปกปักรักษาไหม นะก็ไม่ได้เถียงหรอกว่ายังไงก็มีนะครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็มีฌานอภิญญาอะไรที่จะปลุกเสกได้ นะแต่อย่าลืมว่า ชาวพุทธเราเนี่ยสิ่งที่เราเน้นกันมากคือเรื่องของกฎแห่งกรรม นะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาช่วยให้เราพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บ อันตรายอะไรทั้งหลายได้ก็แปลว่ากฎแห่งกรรมก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระแค่นั้นเอง จริงไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นยึดเอาตัวที่เป็น หลักธรรมชาติ เอาไว้นะเราสังเกตไหมว่า นะเวลาเรากลัวผีอย่างเงี้ยนะ นะมีพระเครื่องห้อยคอเราก็สบายใจ แล้วเราสังเกตดูสิ เวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะ เราไม่เคยถูกผีฝรั่งหลอกเลย ไปจีนก็ไม่เคยถูกผีจีนหลอก ไอ้ที่จะกระโดดย่องย่อง <laughs> มีพยันแปะหน้าอะไรที่เราเราเคยดูในหนังจีนเนี่ยมันเคยเห็นไหม เราก็เห็นแต่ผีไทยนี่แหละที่หลอกไอ้คนกลัวผีเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะมันไปสร้างอุปทานขึ้นมาในใจ แล้วก็คิดเอาเองว่าโอ้เนี่ยเรามีพระศักดิ์สิทธิ์ห้อยคออยู่ ก็เลยไม่กลัวผี แต่นี่คนที่เขาไม่เชื่อเรื่องนี้พวกฝรั่งทั้งหลายเมืองไทยมันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มันก็ไม่เคยถูกผีหลอกแค่นั้น นะ พวกฝรั่งมันก็เจอแต่ผีฝรั่งเนี่ยหลอก มันไม่ได้รู้จักผีไทยไม่เคยมีแม่นาคพระโขนงอะไรไม่ไล่หลอกผีฝรั่งอะไรที่ไหนนั่นแหละ นะอันนี้มันเป็นเรื่องของอุปทานที่มันสร้างขึ้นมา มันพุทธคุณจริงๆไม่ใช่เรื่องของการที่จะมาทำให้เราพ้นจากอันตรายเนี่ยเราเราจะชอบได้ยินเรื่องโอ้ห้อยเหรียญหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้ประสบอุบัติเหตุแล้วไม่เป็นอะไร ก็กรรมมันยังไม่ส่งผล มันยังไม่ต้องถึงคราวที่จะต้องเจ็บต้องตายแค่นั้นเอง วิบากกรรมที่กระทำมาเนี่ยเราทำกรรมดีมั่งทำกรรมชั่วมั่งอ่ะ บางครั้งกรรมดีส่งผล นะผลแห่งกรรมดีเนี่ยส่งผลบางครั้งผลแห่งกรรมชั่วส่งผลอย่างเงี้ย มันเราก็จะรู้สึกได้เองเอ๊ะทำไมทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วบางครั้งทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปในความรู้สึกพวกนี้มันจะเกิดขึ้น ด้วยความไม่เข้าใจเรื่องของกรรมเดี๋ยวเราคงได้ได้นั่งอธิบายกัน เรื่องพวกนี้ให้มันชัดเจนนะสึกไปจะได้เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้ เราก็จะได้เลิกเชื่ออะไรเรื่องงมงายโดยเฉพาะเรื่องของ วัตถุมงคลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคนไทยติดกันมาก นะ พอไปดูในพระสูตรจริงๆไม่มีตรงไหนที่บอกว่า วัตถุเป็นมงคลสักอย่างเลย แล้วก็สามารถหาอะไรมาเป็นมงคลได้เยอะแยะไปหมดนะอย่างเช่นกาฝากนี่นะ ก็ยังอุตส่าห์เป็นวัตถุมงคล อะไรก็ไม่รู้ นะไปเที่ยวขุดกันมานะ มานั่งเหลาประหลัดขิกแล้วก็บอกว่าเป็นวัตถุมงคลอะไรเงี้ย นะนี่ไม่ต้องพูดถึงพระเครื่องนะแต่นี่พระเครื่องในสมัยโบราณจริงๆเนี่ย นะหลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยท่านสร้างเพื่ออะไร เพื่อให้เป็นที่ระลึกเวลามีโยมมาทำบุญนะสังเกตไหมสมเด็จโตท่านแจก นะ พระเครื่องนะ ยุคแรกๆเลยก็เพื่อแจกให้โยมที่มาทำบุญแค่นั้นเองเอาไว้เป็นที่ระลึก นะเอาไว้เป็นเราระลึกถึงอะไรก็ระลึกถึงพุทธคุณ นะแต่ช่วงหลังๆมาเราเริ่มคิดว่าจะมีพุทธคุณมาปกปักคุ้มครองรักษากลายเป็น อะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะ นะวันนี้พูดอย่างนี้อาจจะขัดแย้งกับความเชื่อของคนอื่น ก็แล้วแต่ไม่รู้แหละนมา นะนึกถึงว่าอ้าวถ้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพุทธคุณที่เราเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะมาคอยปกปักรักษาเราให้พ้นจากอะไรได้ผลแห่งกรรมจะมีผลประโยชน์อะไร นะมันกฎแห่งกรรมเป็นกฎธรรมชาตินะอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรก็แล้วแต่กฎไตรลักษณ์พวกนี้ จะมีความหมายอะไรเพราะอะไรเพราะฉันยังไงฉันก็ปลอดภัยยังไงฉันก็รวยเพราะฉันห้อยพระเครื่องรุ่นนี้อยู่งั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มาปกป้องอยู่ไง เพราะฉะนั้นกฎธรรมชาติหรือตัวธรรมชาติจริงๆก็ไม่มีความหมายอะไรแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงเรื่องพวกนี้ไว้นะจับหลักให้ได้นะแล้วเราจะไม่สับสน และไม่มานั่งถกเถียงกันกับไอ้เรื่องไม่เป็นสาระ นะ นะ นี่เราก็จะเห็นว่านักภาวนากับนักวิชาการก็มานั่งถกกันอยู่นั่นแหละ ถกกันให้มันเหนื่อยไปเปล่านะก็ฝึกตัวเองไปแล้วเราก็จะสัมผัสได้เองอะไรที่มันใช่อะไรที่มันไม่ใช่ นะอย่าลืมนะว่าไอ้การที่ นะมีปริยัติมากไปก็กลายเป็นปริยัติงูพิษนะฉกกัดตัวเอง นะ ยิ่งมีความรู้มากก็ยิ่งทิฏฐิมานะมากไม่มีความหมายอะไรทีนี้นักภาวนาเหมือนกันนักภาวนาที่ขาดหลักปริยัติก็ บางทีก็กลายเป็นว่า ยิ่งสอนไปก็ยิ่งกลายเป็นทำลายพระศาสนาไปด้วยก็มีนะ นะมันทำให้คนเข้าใจผิดๆไปในเรื่องอื่นไอ้ตัวเองอาจสอนถูกอยู่แต่ว่าไอ้คนฟังนี่อาจจะรับไปผิดๆอย่างเงี้ย นะไอ้ตัวเองพูดด้วยความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเจออยู่กับสภาวะภายในแต่ว่าไอ้คนฟังนี่มันไม่ได้มีอย่างนั้นด้วย มันไม่ได้เข้าใจไปด้วยก็คิดเข้าข้างตัวเองไปตามเรื่อง นะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า นะเราก็ศึกษาจากธรรมะภายในตัวเองเนี่ยนะตัวธรรมชาติแท้ๆเนี่ยจะไปติดอยู่กับไอ้เรื่องภายนอกมากนัก นะ มันธรรมชาติแท้ๆคืออะไรคือกายกับใจหรือรูปนามนี่แหละนะศึกษาสังเกตดูมันไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นเองว่า นะต่อให้เราไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมเราก็จะเห็นผลของมันที่จะแสดงตัวออกมาเอง มันจะเข้าใจขึ้นมาเองมันจะอ๋อขึ้นมาเองไม่ต้องมีใครมาสอนก็ได้ มันซาบซึ้งในเรื่องของกฎแห่งกรรมเองไอ้ที่ไม่เคยเชื่อแต่มันก็เชื่อของมันเอง นะแม้กระทั่งไอ้ นะตัวกุศลอกุศลทั้งหลายที่เราไม่เคยเชื่อเนี่ย ไอ้ที่คิดว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง นะ นะเราก็จะเห็นเองอะอย่างเช่นพอว่าโกรธขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทุกข์ขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยนะมันไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วเนี่ยเห็นไหมพอจิตมันไม่ดีขึ้นมาอย่าอย่าอย่าพูดถึงว่าจะต้องไปลงมือทำอะไรเลย เพราะจิตมันเป็นอกุศลขึ้นมาโลภะโทสะโมหะครอบงำขึ้นมาแล้วก็ทุกข์จะตายอยู่แล้วเนี่ย แค่วิตกกังวลอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทุกข์ก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยมันเห็นสภาวะเหล่านี้ขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกมาสอน ถ้าจิตเป็นกุศลวันไหนมีสติดีๆนะรู้ตัวคล่องแคล่วดีเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเออใจมันสบายฮะ นะเพราะอะไรเพราะสติมันเป็นตัวกุศลอยู่แล้วสติสัมปชัญญะ นะเป็นตัวกุศลอยู่แล้วเป็นตัวบุญอยู่แล้วพูดง่ายๆ เป็นการทำบุญโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินสักบาทอย่างเงี้ยนะ พระเราเนี่ยเอาไม่ต้องอะไรมากมีสติรู้สึกตัวไปเนืองๆไปตลอดทั้งวัน จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดก็รู้สึกตัวไปตลอดทั้งวันใจมันเป็นกุศลเป็นบุญอยู่ตลอดเวลา นะปลอดโปร่งโล่งเบาเราจะสังเกตเห็นได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราแห่ไปทำบุญวัดโน้นวัดนี้เจ็ดวัดเก้าวัด นะคิดว่าจะได้บุญ ทำไปบางทีใจก็เศร้าหมองไปหงุดหงิดไป นะ บุญอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้บางทีแค่บุญอย่างเดียวก็ยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่เข้าใจเลยอย่างนี้เป็นต้น นะก็จะทำให้ นะเราหลงทางไปไกล นะแล้วก็เชื่อตามคนอื่นเขาว่านะ นะ เขาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้บุญทำอย่างนั้นแล้วจะเป็นมงคลทำอย่างนี้แล้วจะร่ำรวยก็แห่กันไป โดยความไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจนั่นแหละทีนี้ถ้าเรา ฝึกภาวนาโดยเฉพาะการภาวนาเนี่ยถือว่าเป็นบุญสูงสุด นะของพุทธศาสนานะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำไมต้องบอกว่าเป็นบุญสูงสุดเพราะมันทำให้คนฉลาดขึ้น นะทำให้มันเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติจริงๆเนี่ยมากขึ้นแค่นั้นเอง ถ้ามันเข้าใจ ธรรมชาติจริงๆเข้าใจชีวิตของตัวเองได้จริงๆทีนี้มันจะทำอะไรไม่ผิดพลาดละจะทำอะไรก็เกิดความระมัดระวังมีสติคอยคุ้มครองตัวเอง นะไม่ปล่อยให้ทำอะไรตามค่านิยมของสังคมหรือตามอารมณ์ชั่ววูบอะไรเงี้ย นะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราจริงๆนะ นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน